ยายรดผักบุ้ง หว่านผักบุ้งไว้
แห้งบ่แห้ง
แปลงผัก <laughs> กำลังงอกผักบุ้ง 2 อาทิตย์หรือเปล่า ไม่ใช่ น่าจะอาทิตย์หนึ่ง
เงินมาหดให้ใกล้ๆมันก็ยังบ่หด
ผักบุ้งคุณยาย
เย็นนะ โอดซะไปบ่ได้จักอย่าง ไหลขึ้นรถ
มะม่วง
มันนี่พุดออกเบิดเลย
ไผ่ ไผ่กิมซุง
ไม่ได้มาติดเหล็ก
คลองน้ำ ข้ามสะพาน อย่าตกนะ สะพานข้ามคลองนะคะ
เบิ่งบักนาวให้ในเด้อนก ชวนเป็นมาก เก็บมาให้เนี่ย บักนาว
บักนาวบ่ ยายบอกไปเบิ่งบักนาว มะพร้าวน้ำหอม ดูรังมดดำ ใส่ละต้นบักนาวยาย ดูป่าบอน มะนาวยาย ยังไม่แก่ ต้นมะนาว ยังใช้ไม่ได้ ต้นมะนาวกับต้นหญ้า นี่ฝรั่ง ว้าว ฝรั่งปลอดสารพิษนะคะ ฝรั่งไทยแดง อร่อย ปลูกธรรมชาตินะคะ อร่อย อร่อย